เก็บซุมื้อมื้อละห้าถุงสิบถุง ออกแน่ก็สี่สิบห้าสิบถุงไปซั่น บาท
ตกถัวเฉลี่ยมือหนึ่งเอาเอาเอาเข้า
มื้อหนึงก็ พันกว่าบาทถึงสองพัน ประมาณยี่สิบถุงสามสิบถุง
มือละสองพันเอาตีไว้มือละสองพันพี่น้องเอ้ย
ครับ ตีเป็นรายวันกับมื้อละพันสองพัน
สวัสดีครับพี่น้องครับนามีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศสีเขียวกับช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวี นะ มื้อนี้นามีมาที่สวนสกายดอกไม้งามยามหนาวนะครับ พิกัดบ้านหนองหูลิง ตำบลหนองไห้ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นสวนของคุณพี่สกายนานาคนะครับหรือว่าพี่หลอดนะครับพี่น้องครับ โอ้เขียวงามหลาย นะครับเดี๋ยวสิพาไป อขอรายละเอียดกับคุณพี่หลอดเพิ่นนะครับพี่หลอดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นสวนอีหยังกว่าพี่
สวนมะระจีนครับ
มะระจีน
ครับผม
ป้านมาเฮ็ดได้ดีแท้นี่แหม เขาปลูกทรงจังไดครับพี่
นี่พ่อค้าตลาดเมืองทองมารับครับ เพิ่นมารับเอาฮอดที่นะครับ
อืม มะละพอดทีเลยเนาะเบิ่งครับพี่น้องครับมะระจีนนะพี่น้องเด้อ อุ้ยเขาทา เพิ่นก็เฮ็ดแปลนไม้ลายอยู่พี่น้องเอ้ย เอ่อพี่หลอดครับปลูกที่แรกนี่เฮามีการเตรียมอีหยังจังไดก่อนบ่ครับ
เขาก็เตรียมดิน ใส่ขี้ไก่ครับขี้ไก่รองพื้น ไก่รองพื้นแล้วก็ เตรียมเฮ็ดโค้งสร้างโค้งหยังมันเสร็จแล้วเขาก็กล้าในปลูกครับ
โอ้เฮางอกมาก่อน
ครับ ต้องกล้าแล้วจะปลูก เขาต้อง
เบิ่ง
เพาะก่อนครับ
พาพี่น้องเฮาเบิ่งเฮาปลูกเอ่อ เดี๋ยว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 ลักษณะมันสิเป็น ต้นหนึ่งอยู่ซื่อหลักพอดีบ่พี่คือจังได
ครับระยะสองเมตรครับ
โอ้ต้นหนึ่งมันสิห่างกันสองเมตร
ครับผม ลองเฮ็ดเบิ่งครับปีแรก
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง โอ้นี่สิห่างกันสองเมตร
ครับ
เสาหนึ่งกับต้นหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับผมใส่เสาละต้น
เราเฮาเกาตะไคร้อันนี้เขาเอิ้นตะไคร้บ่พี่
ครับตะไคร้ตะไคร้แต่ง
ตะไคร้แตงล้าน
ครับผม
นะครับเอาขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อทั้งเทิงนี่ก็มีนะครับ ระยะนี่เป็นสองคูณสองเนาะพี่เนาะ
ครับผม
สองคูณสองนะครับ ระยะแถว ระยะต้น ต้นหนึ่งกะสิ นี่นะครับเสาหนึ่งกับต้นหนึ่งแล้วเพิ่นกะสิแตกไปหากันจังซี่แม่นบ่ครับ
สองเมตร ครับผม มันก็แตกยอด มะระมันแตกยอดหลายครับ แตกทุกคอ มียอดทุกคอ
โอ้ โอ้มันสิแตกออกลักษณะนี้พี่น้องครับ
ครับ
นี่นะครับ โอ้ บาดนี้อายุเพิ่นโดนปานใดเฮาสิได้ผลผลิตครับพี่หลอด
ก็สี่สิบห้ามื้อครับ สี่สิบห้ามื้อได้ผลผลิตครับ สี่สิบห้ามื้อมื้อเขาได้เก็บเลยครับ แต่สวนนี้ได้
สี่
สามสิบ สามสิบห้ามื้อครับ ได้เก็บ สวนเดือนเพิ่นว่าสี่สิบห้าสวนผมได้สามสิบห้ามื้อ
สามสิบห้ามือเห็นผลเลย
ครับผม สามสิบห้ามื้อได้ตัดเลย ได้ขายเลย
อืม บาดนี้เฮาเฮายกล่างวางโค้งไว้จังซี่ เฮาปลูกได้จักรอบครับพี่
ก็ โค้งนี่อยู่ประมาณสองปีครับ ปีกวางสองปี
หมายถึงว่าเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆเฮาเอาออกเฮาสามารถลงได้อีก
ครับผมลุงพืชอื่นได้อีก หรือ พวก ยังพืชเคี้ยคือกันนี่ละพืชเถาคือกันได้
เอาลองเฮาสิปลูกอ่ามะระต่อเลยบ่ได้บ่พี่
ก็ซับกันครับพันปลูกไรมันก็จะเป็นล่าเป็น พวกล่าพวกอย่างมันหลาย
โอ
โรค้โรคมันหลาย
เพิ่นต้องมีการสับเปลี่ยน
ครับ
นะครับ เดือนกว่าๆนึงเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ได้ผล อันนี้อายุเพิ่นเท่าไหร่แล้วครับพี่
เดือนกับอีก ยี่สิบ หกมื้อครับ
ต้นที่เขาปลูกอยู่นี่นะครับ
อันนี้ อันนี้ประมาณ เดือนหนึ่งครับนี่
เดือนหนึ่ง
ครับ
โอ้
นี่ว่าปลูกสากกับหมู
บัดนี้อีกจักมือเพิ่นจังสิมีหน่วยให้เฮาบัดนี้
มันก็เริ่มมีแล้วครับ เริ่มเห็นแล้ว เห็นหน่วยมัน เริ่มมีหน่วยแล้ว
มันก็สิค่อยๆออกมาเรื่อย
ครับไปคว้างมาเรื่อย
นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องยางมาเบิ่งเรื่อยๆนะครับ
ครับมีหน่วยเรื่อยๆ
โอ้นี่หน่วยเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้
ครับหน่วยแรกของเพิ่นสีบ่ยาวบ่ใหญ่ดอกเป็นปุ้มๆ
บัดนี้ว่าเดือนกว่านี่ได้เก็บ เขาสิเก็บอยู่โดนปานใดพี่
ก็ ได้ยินเขาว่าว่าสองเดือนครับ ได้การเก็บ แต่ว่า อันนี้ได้เก็บ แล้วเดือนกว่าก็ยัง มางามอยู่มันก็สิ ก็สิโดนดอกจิ
โอ้อันนี้เขาก็เก็บไปเรื่อยๆ
ครับเพราะว่าเก็บเรื่อยเก็บทุกมื้อเว้นมื้อก็ได้เก็บทุกมื้อก็ได้
บัดนี้ปุ๋ยเขาให้ปุ๋ยจังไดครับพี่
ปุ๋ย ทางดินครับ ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเคมี
มีสูตรมีหยังบ่ครับพี่หลอด
ก็ ใส่สูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดครับ
สิบห้าเจ็ดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ยี่ ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด
ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด
ครับ
มะระจีนแล้วครับ
กับสูตรสิบหก
มีขี้ไก่น้ำอยู่บ่พี่คือเห็นมีแกบ
ครับ ทั้งห้องพื้นทั้งยายทั้ง
โอ้เห็ดดีครับพี่น้องครับ หญ้านี่เขาก็ตัดเอา
ครับ มันบ่มักหก
<laughs> มันโอ้เป็นตะเบิงนะพี่น้องครับเดี๋ยวพี่ให้พี่น้องเบิงรอบๆนะครับผม มะระจีน เออพี่หลอดครับราคาตอนนี้เป็นยังไงพี่
ค่าตอนนี้อยู่ โลละสิบแปดบาทครับ
ถือว่าราคาดีบ่ขันได้ซ้ำนี้ครับผม
ครับก็ ดีครับอยู่ได้ครับ สิบแปดบาทสิบเก้าบาทเดี๋ยวนี้
เนื้อที่ที่เขาปลูกอยู่นี่หลายปานไหนครับพี่
คือบ่ เกือบสามไร่อยู่แล้วครับ
โอ
กัน้บ่ว่าสามไร่ <laughs>
สามไร่นี่ได้ยักต้นครับ
พันต้นครับ
ประมาณประมาณพันต้นเนาะ
ครับพันต้นกันปลูกสองคูณสอง
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นก็สิเท้าเคี้ยขึ้นไป
แล้วก็ซอยดึงเพิ่นขึ้นน้ำเนี่ย
โอ้ตอนเช้านี่เราต้องมาย่างเบิ่ง
ครับ
อันใดเพิ่นตกกั
เอาเพิ่นขึ้น
โอ้ เบิ่งนะครับเขาทานะครับพี่น้องครับ
มือเพิ่นบ่หลายคือบวบเหลี่ยมบวบเหลี่ยมมือเพิ่นหลาย
ระบบน้ำนี่เป็นสปริงเกอร์เนาะพี่เนาะ
ครับสปริงเกอร์ครับ
ให้มือละจักรอบครับพี่
มือละรอบครับรอบสองรอบ เช้าแลงก็ได้คันฝนบ่เล็ง ฝนเล็งแล้วก็ รอบหนึ่ง
เอ่อรอบนึงรอบนึงนี่ใช้เวลาหลายปานใดครับ
ก็หดอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ
โอ้ชั่วโมงหนึ่งเอาให้เปียกหมดเลยตัวนี้พี่เนาะ
ครับ
เบิ่งนะครับพี่น้องครับโอ้บัดบัดทางนั้นคือใหญ่แต่พี่
เพิ่นมัก ปลูกก้อนครับทั้งนั้น
โอ้พาพี่น้องมาเบิ่งโอ้ซุ้มนี่ปลูกก่อน
ครับ
มะระจีนนะครับ
บ้านเฮาบ่ค่อยเฮ็ดดอกลองเฮ็ดเบิ่งซื่อ
โอ้ไปได้ความคิดมาแต่ไสพี่ได้ไปได้วิธีการมาแต่ไสล่ะครับนี่
ก็เบิ่งใน YouTube เนี่ยเบิ่งนี่นะครับ
มาคือเขาท่า <laughs> โอ้ศึกษาเอง
ครับ ศึกษาเองเนี่ย ไปถามหมู่เนี่ย ผู้เขา เคยเห็นเคยเฮ็ดเขาก็บอกก็ ดัดแปลงเฮ็ดเอา
อันก้อนสิไปหนามาหลังให้ถามเลยพี่
ครับ
อ่าที่ไปที่มาของคำว่าสวนสกายดอกไม้งามยามหนาว มันนี่คือเป็นมะระจีนมันเป็นยังไงซื้อสวนเฮาพี่ครับ
มันก็ ดอกไม้มันค่าโควิดครับ ปลูกแล้วก็บ่ได้ขายคนก็ชมบ่ได้ <laughs>
<laughs> โอ้ยอันไหนก็ยากแต่นะมันเดียวเนาะ ผู้ใดเฮ็ดอันไหนก็ได้โอ้ปกติแล้วเฮาปลูกดอกไม้เนาะพี่เนาะ
ครับปกติปลูกดอกไม้ครับ ดอกไม้เบิดปีไปแล้ว
ดอกไม้เฮาก็มีได้ขายหมดปีเนาะปกติแล้วก็ได้
ครับปีนี้ บ่มันเลย มันโรคโควิดบ่หนี
อวยมาใส่มะระจีนลองเบิ่ง
ครับ
อ่าบัดนี้บ่พื้นการลงทุนลงฮ้อนนี่ มันเป็นจังไดพี่หลายบ่หนักบ่
ก็เฮ็ดโครงนี่ก็หนักเนี่ยครับ เบิดอยู่ประมาณสองสามหมื่นนี่บ่แต่เฮ็ดโครงสร้าง รวมค่าคนงานค่าอยู่ค่ากิน
โอ้เฮาก็ได้ซื้อไม้ไผ่
เฮ็ด ครับ ไม้ไผ่ตะข่ายลวด เชือก ไม่ซื้อหลายแนว
เดินระบบน้ำ
ครับ
โอ้ยมันก็เฮ็ดคนเดียวบ่ได้แหล้วเนาะพี่น้องเอ้ยตั้งสามไร่ นะครับต้องมีคนงานนำ โอ้ยหน่วยใหญ่ซ้ำนี่นี่ ใส่ได้ไหมพี่ซ้ำนี่ครับ
ยังเลยครับ
เอายังยังสิใหญ่กว่านี้อีกบ่ครับนี่
ครับ ประมาณนี่ครับ ตัวคุณ ประมาณนี่
หน่วยไหนพี่นี่บ่
นี่ครับนี่
โอ้เดี๋ยวพาพี่น้องเขาเบิ่ง
ประมาณ
อู้ใหญ่เลยครับ หน่วยนี้น้ำหนักสิประมาณเท่าไหร่เนาะ
ประมาณ ห้าขีดครับ
เอ้า ก็แสดงว่า สองหน่วยสามหน่วยเขาก็ได้โลหนึ่งแล้วตัวครับนี่
ครับผม
ปาดขันมันควบพร้อมกันพี่น้องเลยคือเอาวะเนี่ย
<laughs>
โอ้บ่ต้องเสียบเด้อพี่น้องเด้อ สิบเท่าไหร่ก็พี่ราคา
ประมาณสิบแปดสิบเก้าบาทครับเดี๋ยวนี้
สิบแปดสิบเก้าบาทนะครับ ทีทิมทิมนะครับอาจจะฮอดยี่สิบก็เป็นไปได้นะฮะ ปวด
ตัดเที่ยแรกได้อยู่ยี่สิบตัดมือแรก ก็ตามตลาดเนาะ
เป็นไปตามกลไกของตลาดเนาะพี่เนาะ
ครับผม
โอ้ยเป็นตะวันซ้อนเลี้ยวเข้ามานี่พี่น้องเลย จนว่าจะขำนะครับ <laughs> โอ้บ่แว่บ่ได้นะครับที่ได้ พี่น้องหลายคนก็สิบ่ทันเคยเห็นนะครับ ทางอุดรเฮานี่ปลูกหลายบ่ครับพี่มะระจีนนี่
บ่นะครับ บ่ค่อยปลูกกันส่วนมากเป็นภาคกลางครับ แถวเฮา
โอ้บ้านเฮาเขาเจ้าก็บ่ค่อยกินปานใดเนาะ
ครับ เพิ่งมานิยมกันบางนี่ละไปไว้นี่แหละ บางมีก๋วยเตี๋ยวบางมี ยำมีหยังนี่แหละดิ
โอ้เพื่อนการอยู่การกินซุมื้อนี่ก็สิฮอดกันหมดแล้ว โอ้ อันนี้เขาออกจากรอบแล้วก็พี่
นี่ตัดอยู่ มัน เนี่ยมันตัดก็บ่ได้หลายเนาะครับมันก็ ตัดเรื่อยๆซุมื้อไปก็แต่อยู่ว่า สิบมื้อยี่สิบมื้อแล้วบ่
โอ้ทุกมื้อ
ครับเก็บซุมื้อมื้อละห้าถุงสิบถุง ออกแน่ก็สี่สิบห้าสิบถุงไปซั่น
ตกถัวเฉลี่ยมือหนึ่งเอาเอาเอาเข้า
บาท มื้อหนึงก็ พันกว่าบาทถึงสองพันนี่แหละ ประมาณยี่สิบถุงสามสิบถุง
มือละสองพันเอาตีไว้มือละสองพันพี่น้องเอ้ย
ครับ ตีเป็นรายวันกับมือละพันสองพัน
อืม ตอนเก็บเขาได้จ้างบ่ครับหรือเขาเก็บเอง
ก็จ้างเนี่ยเก็บเนี่ยจ้างไปนำ เก็บไปนำครับ
สามเดือนบัดนี้ระยะเวลาการเก็บอยู่นี่
ครับ
โอ้ เอาพี่น้องผู้ใด
มันได้ลงทุนเทียเดียว
ลงทุนทีเดียวนะครับ
ครับ
ผู้ใดมักเด้อพี่น้องเด้อ
มันได้เงินทุกมือ
ได้ทุกมือนะครับ พูดนะ โอ้กันมันขึ้นคุ้มเมดนี่กันไม่ได้ตากแดดเด้อเนาะพี่น้อง
ครับ อีกประมาณ สิบกูมือเลยครับ เขาเดือนที่สองนี่คุ้ม หมากยังสิดกหมากยังสิหลายนี่ว่าหมากหน่อยกำลังออกครับ
เพิ่นเท้าเคี้ยเร็วเนาะ
หน่อยกำลังหลาย ครับ
เบิ่งเด้อพี่น้องมากน้อยหลายๆนะครับพูดนะ
ลองยิงหลายครับ
เป็นพืชอีกประเภทหนึ่ง นะครับพี่น้องเด้อ สำหรับหลายผู้หลายคนนะครับกำลังมองหา ยุคนี้ยุคโควิดนะฮะกลับมาบ้านบ่มีแนวเฮ็ด
ปลูกไปธนาคารแก้โควิดได้
เออแม่นได้ละเนาะพี่เนาะ
ครับ
มีผู้ใดว่าไปล่ะเหรอ
เพราะว่า แต่มะระขี้นกยังแก้เบาหวานได้ไหม
ห่วยมันต้องมีส่วนละเนาะ
<laughs>
ของขมนี่มันต้องเป็นยาแม่นบ่
ครับ
นี่ครับผมโอ้ยเขาท่าไรพี่น้องครับ เก็บสามเดือน มือละพันสองพันมือละสองพันยังละไป เนี่ย นี่ครับป้าพี่น้องมาเบิง ผ่านมานะครับเหลียวเขามานี่โอ้ยสะดุดตาเฮี้ยงนะครับพี่น้องครับ วันนี้น้ำห้อมาจะใส่เพีย
น้ำเป็นน้ำสาครับ ประมาณ ห้าร้อยเมตร แม่นบ่ห้าร้อยเมตรประมาณแปดร้อยเมตร
โอ้ เขาใส่เครื่องยังสูบบัดนี้คือไก่แท้
ใส่ใด ใดใหญ่ครับใดมีสู้เหลืองหมดที่ใหญ่ใส่ใด
โอ้ใส่ใส่น้ำมัน
ใด ใส่ไฟฟ้าครับ
โอ้ใส่ไฟฟ้า
ครับใส่ใดสองตัวครับ
อืม เขาทายามมื้อเช้าเขาเก็บจากโมงพี่
ก็ตีสี่ตีห้าแล้วครับ
โอ้ตีสี่ตีห้าเริ่มแล้ว
ครับ แล้วไต่ไฟก็เห็นง่ายมันเห็นหน่วยขาว มันเก็บกลางเว้นก็บังเนี่ยบังใบมัน
โอ้ สองมาคือสิโอนตัวเอ็นเตียนอยู่เนาะพี่เนาะ
ครับ
คุณน่ะพี่น้องครับ มา มักน้ำแล้วเราบัดนี้ เบิ่งจาก YouTube ไปขอรายละเอียดน้ำมูเนี่ย ก็ได้มาเฮ็ดนะครับ สามไร่ที่ครับพี่
ครับผม
สามไร่นะครับมะระจีน โอ้ยพี่น้องครับ ตะวันซ่อน มองนี่หนาๆนี่มองปลูกก้อนเป็นโฮมเหรอเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยืนในโฮมเหรอครับตอนนี้เราบัดนี้โรคแมลงมันเป็นยังไงพี่
แมลงมันก็บ่หนักครับก็มีแต่เพลี้ย พวกเพลี้ย กับ พวกแมงวันทองพวกนี้ครับ
เฮากับมี สารพ่นแหน่จักหน่อย
ครับแต่ว่าเห็นบ่ได้พ่นดู บ่บ่ค่อยมีแมงมีหยังดอกมีแต่เพลี้ยล่ะ
อืม
แมงมันบ่มักปานใดดอก
มันขม
มันขม
<laughs> เอาแม่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
มันเอาแหน่แต่ พวก ล่าเนี่ยพวกล่าพวกเพลี้ยมันจะ
โอ้อันนี้ธรรมดาพวกนี้บ่รู้เรื่องเนี่ยนี่กินอย่างเดียว
ครับ
มึงนะครับหอยโอนต้วนเอ็นเตี้ยน ออกมือหนึ่งมือหนึ่งกับบ่หน่อยนะครับสามเดือนนี่ก็คิดว่า โอ้
บางเนี่ยก็เอามันลงมันจังสิซื้อ
อืมเขาต้องคอยดูแล
ครับ
อย่างใกล้ชิดเลยตัวนี้
ย่างใกล้ชิดเลย
อันใดเขี้ยเพิ่นตัวเก่าเพิ่นขึ้น
ครับ
หน่วยใดเพิ่นซี่ขึ้นฟ้า
หมากเพิ่นค้างก็เอาเพิ่นลง
เอาเพิ่นลง อืมเขาท่า เก็บก็บ่ยากเด้เนาะพี่เด็ดเลยคือมีแนวตัดครับ
กรรไกรตัดครับ เด็ดบ่ขาดครับหยาบ
บ่ให้เพิ่นช้ำเนาะ
เด็ดขาดยากมีแต่เขี้ยขาด
โอ้ขวนเพิ่นแข็ง
ครับแข็ง
เหนียว สามหน่วยนี่ก็สิโลหนึ่ง
ครับ
โอ้ยได้บ่หน่อย
อันนี้เก็บ
นะครับ เอาพี่หลอดครับสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่หลอดฝากกับพี่น้องเฮาเนี่ยนะครับสำหรับหลายคนที่กำลังมองหา อ่าพืชสิปลูกที่เฮ็ดอิหยังติดโควิดมาจากกรุงเทพมาอยู่บ้าน มันเป็นแต่เฮ็ดบ่เฮ็ดแนวนี้ครับปลูกมะระจีนนี่ครับ
ผมก็ว่าก็พอเฮ็ดอยู่ครับก็ ดีกว่าเขาอยู่ซื่อคือว่าหรอว่า ก็พอเฮ็ดแนวนี้เฮ็ดปลูกเที่ยเดียวแล้วเขาได้เก็บดูได้เงินซุมื้อ
โอ้พื้นหนักมันก็
ครับหนักก็เกษตรบ้านเฮาเนาะ หนัก มันก็หนักอยู่นั่นละ แต่ว่า อดเอา
เฮาก็บ่ได้เฮ็ดลำไรเนาะพี่เนาะ
<laughs> ครับบ่ได้ลำไร
บ่มีงานหยังบ่มีเวียกหยังที่บ่หนัก
ครับ
แต่ถามว่าเฮามักบ่
ครับเฮ็ดเฮ็ด เอาใจใส่ก็เฮ็ดได้ แนวอยากเฮ็ดซื่อๆโอ้ยบ่เบิ่งบ่แยงมันก็เฮ็ดบ่ได้ครับ
เออบ่แม่นไปแล่นตามกระแสเพิ่น
ครับ
เฮาต้องเบิ่งนะครับความเป็นไปได้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
จุดคุ้มทุนของการลงทุนไปมันลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับพี่น้องครับมีความเสี่ยง แต่ก็ต้อง เบิ่งกันไปนะครับนี่เป็นอีกพืชชนิดหนึ่ง นะครับผม มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับพี่น้องครับฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับงวดหน้าสิได้หาเบิ่งสวนงามๆมาฝากพี่ฝากน้องลมหนาวมานี่สิได้พาพี่น้องมายามพี่หลอดอีกจักรอบ มาเบิ่งดอกไม้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
นะครับสำหรับท้ายนี้ครับน้าหมีกับพี่หลอดต้องลาพี่น้องไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ